อีกไม่ไกลแล้วครับ อีก300 เมตรจะถึงทางลาดแล้ว เหนื่อยเหมือนกันเหนื่อย ถึงแล้ว ข้างหน้าคือผาลมสัก เราคือผู้พิชิตภูดึงแล้ว นี่ ข้างหน้า ถึงแล้ว
Hi, I'm A.
Where you come from?
Thailand.
Thailand.
Yeah.
สวัสดีครับพบกับพาโล้อีกแล้วนะครับ วันนี้พาโล้อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง วันนี้ผมจะมาพิชิตภูกระดึงนะครับ ก็เมื่อคืน เราออกจากเดินทางจากหมอชิดเนาะทางรถทัวร์มาผมมาบขสนะ ไม่ใช่บขสดิ แอร์เมืองเลย มาตอน สองทุ่ม 45ถึงที่ ท่ารถผานกเขาก็ประมาณ ตี 4นะ ตี 4ก็ไม่ได้ถ่ายทำที่งั้นหรอกเพราะว่าง่วงนอนก็เลย เริ่มจากจุดสตาร์ทเลย เมื่อกู้ก็เอาเป้อีกชุดหนึ่งของเพื่อน ไปชั่งกิโล ก็10 กว่าโลโหนี่แค่เพิ่งเดินขึ้นเองหอบแล้ว เนี่ยข้างหน้าคนเต็มเลย นี่เพื่อนผม นำหน้าแล้ว อดา คนเยอะ นี่น้องแบงค์ ร่วมทริป แบงค์ก็จับเวลาอยู่ครับ จับเวลาอยู่ ข้างหน้าก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับก็
ต้องมาอัปเดตกันตอนนี้อ่ะ
ลองดู เดี๋ยวนี้ ผมก็จะพา ไปดูว่าข้างบนภูดึงมีอะไรบ้าง พาไปเห็นให้ทั่วเลย แต่บอกไว้ก่อนนะตอนเดินขึ้นระยะทางเนี่ย อาจจะไม่เหมือน ทุกๆครั้งที่ผมถ่ายทำนะผมจะถ่ายบางช่วงเพราะว่า ต้องใช้กำลังเดินเยอะเพราะที่นี่เดิ
พี่เป็นไอ้นี่อ่ะ
นประมาณ รวมๆแล้ว9 กิโลอะ
เรียกอะไรวะลืมซื้อมาใช้ลืม
ถึงจุดที่พักข้างบนนะ ไปเดี๋ยวเดินกัน มาของเขามาแล้วก็จะมีป้ายบอกเนี่ยเต็มเลยเห็นปะ
นี่เราอยู่
นี่
ซำแฮก1 กิโลแรก
เราอยู่ในป่ากกคาเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้เราอยู่ไหน อ๋อ ศูนย์นักท่องเที่ยวเหรอ
เราอยู่เริ่มต้นไง
ไม่ใช่เราอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงป้ายเนี่ยไม่มีบอก
นี่ไง
อ๋อ ยังไม่ได้อะไร อันแรกคืออันนี้เนาะ
อีก800 เมตรคืนนั้น
ปลากกคา800 เมตรซำแฮกอ่ะไปดีกว่าเนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มเลย
เอาแรกคือซำแฮกไปแฮกข้างบน
ไปยังไงแล้วดา ไป เรารักภูกระดึง คือต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับภูกระดึงเนี่ย <coughs> ผมมาเป็นครั้งที่2แล้วเนี่ยถ้าพูดถึงนะ ครั้งแรกคือประมาณนานแล้วหลายปี5 ปีที่แล้ว นี่ <coughs> สวรรค์ในหมอก ดอกไม้งามอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนเพื่อนพร้อมป่ะอ๋อที่นี่มันมีไม้ด้วยนะ ไม้เท้าผู้พิชิต
ผู้ช่วยเขาเรียกว่าผู้ช่วยผู้พิชิต
อ๋อ ไม้ผู้ช่วยผู้พิชิตเป็นไงเลือกพอดีป่ะเอ๋
ได้
เอาสูงนี้สูงนี้หน่อย
นี่สูงเอาสูงอีกเหรอ
สูงอีกไว้ค้ำอีกสูงนี่ตรงๆหน่อย ใครที่ไม่มีไม้ค้ำนะครับมาเดินก็ที่นี่ก็มีให้ยืมเนาะ
อันนี้จะบางไปปะ อันนี้จะบางไปปะ
บางไปเอาหนาหน่อย ก็ช่วยได้นะครับช่วยได้แต่ผมไม่ใช้ ผมต้องถือกล้อง
ไม่ใช้กล้องค้ำเอาพี่
ผมใช้กล้องค้ำเอาหล่นก็กล้องค้ำเอา ดูทางขึ้นเริ่มแรกดิ นี่แค่ผ่านซุ้มมานะซุ้มทางเข้า เจอแค่นี้แล้วอ่ะ อันนี้ผมเริ่มเดินประมาณ8 โมง ตีว่า 8:20 แล้วกันเนาะ ดูว่าถ้าเกิดผมเดินเรื่อยๆเนี่ยจะถึงกี่โมง ให้ดูบรรยากาศนะครับว่าใครที่อยากมาพิชิตภูกระดึง สภาพก็เป็นอย่างนี้แหละนี่แค่เริ่มต้นนะ ก็ น่าจะประมาณ 400-500 เมตรละ ผมว่าเหงื่อเริ่มออกละเยอะละ เดินขึ้นเรื่อยๆนะภูกระดึงเนาะ ดูดิดูลูกหาบดิ ลูกหาบเขาแบกหลังคาไปอะ ดูเพื่อนผมดิ กับน้องแบงค์ดิ แต่ละคน
เขาบอกว่าอีกแป๊บนึงจะถึงซำอะไรนะซำแฮกซำแฮก แต่ตอนเนี้ย
ตอนนี้แฮกแล้วยังไม่ถึงซ่อม
ตอนนี้แฮกแล้ว
กูแฮกแล้ว
ตอนนี้แฮกแล้ว
ยังไม่ถึงเลย
ตอนนี้แฮกแล้วอ่ะ ยังมีคนยังไม่ตามมานะแต่ตามมาทีหลัง น้องจอย
ตัวนั้นบอกจะวิ่ง
โอ้โหใจเด็ดมาก ไปเดี๋ยวไปต่อครับ อากาศเริ่มร้อนครับผ่านมา1 ชั่วโมงแล้ว ก็
เธอซ้ำแฮก
1 ชั่วโมงพอดีมั้งเนี่ย ผมเดินถึงซำแฮก ทุกคนที่มาก่อนผมก็ พักที่ซำแฮกกัน เนี่ย ซำแฮกแล้ว
ซ้ำแฮกใน1 ชั่วโมง
ซำแรกของภูกระดึง
ซำแฮกใน1 ชั่วโมง
เป็นไงเอ๋เหนื่อยไหม
1 ชั่วโมง
นี่พี่นี่ความชันนี่พี่เอ๋
เหนื่อยปะ
เขาบอกเนี่ย
ความชันอยู่ที่
นี่
มึงดูเลย
ทำให้ชันใช้ได้
ข้างหน้าก็ จะมีของขายเนาะมีน้ำไม่ดื่มมีอะไรดื่ม
ใช่
เป็นไง
เป๊ปซี่น้ำแข็งแก้ว เธอมันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
ชวนไงชวนมาภูกระดึง
ใครชวน
คนชวนไง ก็เลยมาเป็นเพื่อนเขา อยากมาไง
กลับตัวก็ไม่ได้ ให้เดินต่อไป โอ้ยเหนื่อย แม่เลือกมา
เอาเรียกมาให้แม่เรียกเหรอ
เรียกขึ้นมาเย็นที่สุดแม่
เรียกขึ้นมาเย็นที่สุดเลย
ไม่ขอสปอนเซอร์ดีกว่าผมสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
คือแม่เป็นสปอนเซอร์นะ
จ้าจะแม่เป็นสปอนเซอร์
เย็นหรือยัง
เย็นแล้วค่ะ
หนูเนี่ยเย็นหรือยัง
เป็นไงแบงค์
ประสบการณ์ใหม่ เหนื่อยใช้ได้ครับ แต่ต้องถึงวันนี้ต้องถึง
แบงค์เกือบหน้ามืดนะครับ ดี แต่น้องยังเดินไหว
นั่นแหละปีใหม่ปีหน้านั่นแหละ
ขอบคุณครับ
ลุงเอาไหมครับสปอนเซอร์เอาไหมลูก
สปอนเซอร์
เพิ่มแรงอ่ะพี่กินหวานเพิ่มแรง
สปอนเซอร์ ค่ะ 55 บาทเอา50 บาท
เป็นไงแบงค์แตงโม
หวาน
หวาน
นี่น้องแบงค์
ถ้าคำไหมเบ้อ่ะเนี่ยตรงนี้ได้
อร่อยอ่ะเรากินไงบ้างอร่อยปะ
<laughs> อร่อยอร่อยกว่าข้างล่างอ่ะ
แตงโมซำแฮก ใครๆก็มากินแตงโมซำแฮก
หวานดิ
เขาบอกว่าชื่นใจ
นี่เป็นจุดแรกนะครับซำแฮกก็จะมีของขายทุก1 กิโลประมาณ5 จุด ก็ในผมพักจุดแรกก่อน ไม่รีบเนาะเราเดินกันเรื่อยๆ
พักก่อนนะ
เพื่อนผมก็ ไหวปะ
ผมมาเชื่อป้าย
เอาไป 2 แหก
เอาไป2 แฮกแฮ่ มาเดี๋ยวเดินต่อครับนี่ซำแรกก็พักเมื่อกี้ประมาณสัก15 นาทีเนาะเนี่ยที่ของขายเต็มเลย ของขายที่นี่ก็เยอะมาก ใครที่ไม่เคยมาถ้ามาแล้วก็ ลองมาแวะกินดูทั้งของกินของอะไรแล้วก็ของช้อปปิ้ง เสื้อผ้า นะเรามาดูครับ
พี่จำกลุ่มนี้ไว้นะเขาจะเดินแซงเรา
ก็หลังจากนี้ไปจะเดินอีกประมาณสัก 700-800 เมตร
หนูเหมือนคนอยากกลับแล้วใช่ไหม
จะเป็นทางลาดละทางตรงเรียบๆจะไม่ชันละ
กรุงเทพฮะ
หลังจากนั้นที่เมื่อกี้ แม่ค้าที่ร้านบอกว่าก็จะขึ้น เดินทางชันอีก เขาบอกว่ามีจุดขายของประมาณ 4-5 จุด ตามซำต่างๆนะผมก็จะให้ทุกคนดูทุกคนใครอยากมาเที่ยวก็ เตรียมตัวมาดีกันนะครับ มาตอนนี้ผมถึงซำแค่นะครับนี่ซำแค่ ก็มีนักท่องเที่ยวมาพักที่นี่เยอะแยะเลย หลังจากนี้ไปอีก 1.3 กิโลเมตรก็จะถึง หลังแปรซึ่งเป็นทาง เรียบแต่ว่าก่อนถึงทางเรียบนั้นก็ต้องผ่านทางที่เขาว่านรกที่สุด เดี๋ยวดูว่าข้างบน จะเป็นยังไง ก็ประมาณ เกือบ5 ชั่วโมงแล้วจากที่ผมเดินขึ้นมาตั้งแต่8 โมงกว่าๆเนาะนี่ก็จะบ่ายโมงแล้วอะ
พี่ผมรู้สึกว่ามันเริ่มหนาวแล้วว่ะ
ก็อีกนานเลยอะ ไงเอเหนื่อยไหม
ชิว
หนาวแล้วก็ตัวหนืดเนี่ย
ชิวๆ ตัวชนเลยตัวเนี้ย
ชิว
ไป ไปดิ
ไปวิ่งเลยป่ะพี่
มา
เอาไม้ก่อนเด็ก
วิ่งเลยไหมถึงไวๆ
ภูกระดึงตึงไหม
ตึงเลยพี่
ตึงไหม
ตึงครับพี่รอบที่ไหนแล้วตอนนี้
รอบที่3ครับ
รอบที่3
ไปติดตามไปนะ
ครับผมเจอกันพี่
ครับผม
กินหมูกระทะป่ะนี่พี่วันนี้
เดี๋ยวเจอกัน หมูกระทะ
งั้นถ้าผมจะใช้ตรงนี้ใช้แทนกันได้ผมก็ต้องซื้อไอ้แบบนั้นดีๆสักตัวดิ
อากาศเย็นสบาย
ไม่บอกปิดแอร์ล่ะ
บอกแล้วเขาไม่ยอมปิด เขาบอกว่านกชอบเย็นๆ โอ้โห
ก็ทาง
เดี๋ยวว่าแต่นอนไม่ได้เลย
เริ่มชันขึ้นแล้วครับ ชันมากจริงๆดู
จะใช้ชีวิตยังไง
เป็นโขดหิน เนี่ย ธรรมชาติก็เหมือนเดิมเนาะสมบูรณ์อยู่ ชุ่มฉ่ำตอนนี้
นำไปหน่อยไม่รู้
ช่วง ก่อนถึงหลังแปรก็จะเป็นโขดหินเยอะ ก็เดินค่อนข้างจะลำบาก รองเท้าใครที่ใส่มาเที่ยวก็ ใส่มันพื้นแข็งๆหน่อยนะ แต่ก็เดินได้อยู่ครับ เดินเรื่อยๆอย่ารีบ อย่าก้าวเร็ว
ดูสิเปิดไปจะเจอเท่าไหร่นะน้อง
ยังไม่ถึง
ยังไม่ใช่บันไดอันนี้อีกเหรอ
ไม่เหมือนแบบมันเหมือนแบบมันบังเราอยู่อะนะ ว่าใช้จังหวะเราต้องร้อน
ยังไม่ใช่บันไดนี้อีกเหรอเบิ้ม
ยัง ขึ้นมาเอ
ขึ้นเรียนไปเลย
มา
เอาไป
ชัน
เดี๋ยว อย่าลากอย่าลาก ไปก่อนนะคะ
แบงค์มา
โอ้โห
คุณครับ
อึ๊บ
นี่รูพญานาค
ไปเลย ทางก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้เละๆหน่อย ฝนตกแต่ผมมาก็ ไม่มีฝนนะเดิน มาเที่ยวก็ต้องเดินระมัดระวังนิดนึง
เฮ้ยเดี๋ยวไปไงวะ
ขวา
จับกิ่งไม้ป่ะพี่
ขวาขวาขวา
จับกิ่งไม้ป่ะ
โอ้ย มึงเลยมึงก่อนเลย เดินให้ดูหน่อย
เนี่ยกิ่งไม้เห็นไหม
จับ
จับแล้วก็ดึง
โอเค กิ่งไม้
ดึง
จับแล้วก็ดึง
เลี้ยวขวาไปเลย
ขวา
เลี้ยวขวา
นู่น หรือนี่ เอาให้ดี
เออ นั่นดิ
เมื่อสักครู่มันเป็นทางแยกซ้ายหรือขวาผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ผมมั่นใจว่าด้วยสัญชาตญาณผมต้องเลี้ยวขวา เพราะผมดูรอยทางเดินของเท้าคน ทางนู้นทางเดินน้อยมากทางนี้ทางเดินเยอะ เลี้ยวขวา นี่คือทางขึ้นทางขวา เป็นอย่างนี้ฮะ
พี่ว่าขวาหรือซ้ายครับ นี่เราถามเนี่ย
มานี่มานี่มาเลยมาเลยเจอราวมันเด็กราวเหล็กแล้วข้างบนมา มาเร็ว ให้สุดเราก็มาถูก ผมเลือกทางเดินถูก งงเหมือนกันเพราะมันไม่มีป้ายบอกเมื่อกี้ เนี่ย มาถูก เห็นราวไหม ข้างบนอ่ะ เออมันมีราว เกือบหลงเนี่ย เป็นสามแยกพอดี โหตรงนี้ชันน่าดูเลย เดินก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงครับ ฝนตกลื่น มาเร็ว มีราวให้จับ ในสุดก็ถึงกิโลเมตรที่5แล้วครับ แต่ว่า ยังไม่หมดทางชันเนาะ ก่อนจะถึงหลังแปก็ประมาณอีกสัก300 เมตรถึงหลังแปเป็นทางลาดชัน ต้องเดินต่อ เมื่อกี้ไม่สู้ขึ้นมา ทางขึ้นชันพอสมควร แต่ก็เดินได้ครับดีฝนไม่ตก ไม่ลื่น
ชุดนี้เดินภูกระดึงนะ
เหนื่อยอยู่เหมือนกัน แต่ก็เดินได้ อีกไม่ไกลแล้วครับอีก300 เมตรจะถึงทางลาดแล้ว
นี่แหละที่เขาบอกกันนะ
โอ้นี่เขาบอกว่าบันไดที่ชันที่สุดครับข้างบนนี้ บันไดที่ชันมาก แล้วผมก็เจอกับพี่คนนี้ด้วย พี่ชื่ออะไรนะ
พี่แป๋วค่ะ อยู่ร้านทอบริการ
พี่แป๋วเป็น
ลงมาธุระ
แม่ค้าอยู่ข้างบน
เป็นแม่ค้า
เจอระหว่างทางขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปพร้อมกัน
อยู่ร้านทอบริการข้างบนครับใครมาเที่ยวภูกระดึงครับอุดหนุน
นี่ขึ้นตอนกี่โมงครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่ซัมแค่ตั้งแต่8
ร้านพี่เขาได้นะ
โมง
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมเหนื่อยมากเลย
จริงเหรอ
แป๋วเหนื่อยไหมพี่
ทำแค่ตั้งแต่8 โมงเหรอพี่
พี่เขายังไม่เหนื่อย
พี่อยู่ซัมกอซาง8 โมง
อ๋อทำก่อสร้าง8 โมงอ๋อ
นี่ชันมาก
10 โมง
หนูไปพอมาถึงตรงซัมแค่อะเริ่มหมดแรงก็ค่อยๆเดิน
หนูไปนั่งเอา
โอ้แต่อยากให้เห็นหมอกมาแล้วเห็นหมอกป้าข้างหลังผมอะ หน้าหมอกนะ
เนี่ยตอนนี้สนใจไอ้แก๊งนั้นมากกว่าถึงไหนแล้ว
หมอก
อ่านไป
ขึ้นมาแล้วก็เจอหมอกแล้ว
เรายังอยู่ใน
ดูดิข้างล่าง
เวลาที่โอเคอยู่ใช่ปะโอเค
อยากออกกำลังกาย
จุดนี้ผมอยู่ที่บันไดเลยครับบันไดทางชันเขาบอกว่าให้ระมัดระวังด้วย ในการเดินขึ้น
นี่ขนาดลงแล้วนะ
มา
<laughs> ยังอ้วนอยู่
เห็นปะ
บันไดที่สูงชันที่สุดของ
อย่างน้อยพี่ขึ้นได้อะก็คือแข็งแรงข้างในไง
นี่ สูงปะ สูง
จากเมื่อก่อนที่เดิน
ก็เดินเลย โอ้ยชันมากเลยอะ
อยากมีแรงมากกว่า
ดูดิ
ออกกำลังกาย
ใช่ใช่
เห็นปะ
กำลังมัน
เห็นปะ
แต่พอเราไปเข้าตรงนั้นแล้ว
เอ้ยชัน
แล้วเราไม่ต้องหมายเรื่องอ้วนหรือเรื่องผอมเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ยปอดเราแข็งแรง
เห็นดูเพื่อนผมนะ
สบายมากเลย
ใครบ่นเราอ้วนบอกว่าเดินแข่งกันไหมพี่
ใครบอกเราอ้วนบอกมึงเดินแข่งกูอ่ะ
เยอะละ
มันเอฟเฟกต์ยา
เคล็ดลับการขึ้นบันไดเมื่อสักครู่นะครับที่ชันที่สุดก่อนถึงหลังแปนะครับเขาบอกว่า ให้เดินขึ้นอย่างเดียว ห้ามหันไปมองด้านหลังเพราะมันชันมากอาจทำให้เราเสียวและตกใจได้ และขาสั่นได้ก็มุ่งหน้ามุ่งตาขึ้นอย่างเดียวเลย แล้วก็มาขึ้นบันได อีกขั้นหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็ ไม่ค่อยลำบากละอันนี้ก็จะเดินง่ายละ
ไม่เหมือนกับคนผอมอ่ะ
นู่นนะข้างหน้าผมคือหลังแปครับทางขึ้น ก็ จะถึงแล้วเนาะ นิดเดียวแต่ว่าฝนตก งานเข้าแล้วงานนี้
เดินนั่งใจเลย
ในสุดผมก็ถึงหลังแปแล้วครับ แต่ฝนตก ทางไหนวะทางนี้ ถึงหลังแปแล้ว ฝนตกหนักมากเลย ผมอาจจะต้องเก็บกล้องก่อนเนาะ เพราะผมกล้องผมไม่ใช่ action cam อะ ถึงแล้ว ครั้งหนึ่ง เราคือผู้พิชิตภูกระดึง ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้ว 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 เอแล้ว นี่ถึงแล้ว ผู้พิชิตภูกระดึง เหนื่อยปะ
เหนื่อย
<laughs>
ถามว่าคุ้มไหม
ดูปะ
ยอด
ดูหมอกดิ
ถึงแล้วภูกระดึง
โอเค
ชีวิตนี้
ฝนตกเราก็ยืนนะคะ
โอ้ดูข้างหน้าดิหมอกมากเลยอะ ข้างหน้านี้คือทางเดินหลังแปตรงไปที่ทำการนะครับก็เดินอีกจากนี้ไปก็ประมาณ 3.8 กิโลเมตร เดินทางตรงนะ แต่หมอกจัดเลยหลบฝนก่อนฝนตกหนักมากตอนนี้ขออนุญาตเก็บกล้องก่อนนะครับ